สวัสดีครับผมเพียวนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูชุดพี่โดนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของหลายๆคนนะฮะทุกคน ผมว่าคนดูที่ดูผมอยู่น่าจะเป็นไอดอลของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยเชื่อผม วันนี้ผมจะเอาของ rare นะฮะนี่คริสเตียโนโรนัลโด นะครับผม ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายใช่ไหมเนี่ย น่าจะนะ เพราะว่าผมเห็นเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงกับสัญลักษณ์ผู้ชายนะครับ มาสุ่มกัน แต่ผมขอไปดูการแลกเปลี่ยนก่อนว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ ชุดพี่โด300ถ้าสู้39ต้องเก็บสักประมาณ300 350กว่า CR7 เลย อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราแค่ท่าสู้ก็ได้ นะ เอาแค่ท่าของที่ ของโรนัลโดก็ได้นะเพราะเรามีชุดของโรนัลโดอยู่ นะครับทุกคน สู้ เจโน่โรนัลโด สู้ คนละออกคนละออกคนละออก อ่ะไม่เป็นไรเราใส่แค่กางเกงพี่โดก็ได้แล้วก็ชุดพี่โด โอ้โห อันนี้ใส่ได้นะมันก็เบอร์7เหมือนกันทุกคน เบอร์7เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างน้อยมันก็เป็นเบอร์7แล้วก็รองเท้าพี่โดคริ สเตียโน โรนัลโดแต่เรายังไม่ได้ใส่ตัวละครบิโดเลย ปกตินี่ผมเพิ่งใช้นะ
Let me show you around.
ปกติผมใช้แต่แม็กซิม
Beware of the
อ่ะนี่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นต
คริสเตียโนแล้ว ผมแต่งตัวอะไรคริสเตียโนโรนัลโด อ่ะนี่ใส่เสื้อ กางเกงโรนัลโดหายช่วยผมด้วย เนี่ยคริสเตียโนโรนัลโด ท่าทาง ถ้าสู้อยู่ไหนสู้ ตัวโรนัลโด สู้ อ๋อเซนิสึออกนะ แล้วก็ใส่ท่าสู้เข้าไปสู้ นี่แล้วก็ มอเตอร์ไซค์คันใหม่นะ อันนี้ผมน่าจะเอาหลังปีใหม่เนาะ เตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆ ทุกคนหลังปีใหม่ผมจัดแน่ รุ่นนี้นะฮะ หลังปีใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาเอาให้นะครับหลังปีใหม่ นะเดี๋ยวผมจัดให้ นี่แปลงร่าง มีการ์ดต่อสู้ ถ้าเปิดตัว เดี๋ยวผมมาจัด ให้ดูนะครับ อันนี้เราไปสู้ ก่อน เราไปสู้นะ ตอนนี้ พี่โดอยู่ทีมอัลนาเซอร์นะ
I've done this a thousand times. In virtual reality.
สู้ สู้ นี่ โรนลโด ถ้าสวยเหมือนกัน
กำลังไปที่จุดเสบียง
ในทีมมีแต่เราใช้อ่ะโรนลโด <laughs> ไปนะ พี่โดยิงหัว
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไม่ได้ ยิงหัวแตกปุ๊บมากดสู้ก่อน สู้ นี่นะ แล้วก็ไปต่อ พี่โดแต่งตัวผมไม่ค่อยรู้จักพี่โดเท่าไหร่
First blood.
โอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้คิว ทีมเรามีเราได้คิวเดียวอ่ะทุกคน เป็นไงล่ะ ผมจะได้คิวคนเดียวหรือเปล่าในทีม
Triple kill.
ได้อยู่คิวเดียวในทีม ทีมเราเก่งมาก สู้ จริงๆมันต้องมีท่าหมุนมือก่อนไม่ใช่เหรอทุกคน หมุนมือแล้วก็สู้ นะ หมุนมือหมุนมือแล้วก็ค่อยกระโดดสู้ นะ มันก็เลียนแบบได้เหมือน
กำลังไปที่จุดเสบียง
ชุด แต่ถ้าผมจะเอาไอ้เสื้อด้วยนี่ผมบอกเลยว่าแพงมาก เลย เอาไม่ได้นะ ยังไม่อยากจับเท่าไหร่ แล้วผมก็ตายง่ายด้วยนะเนี่ย ตายคนแรกแล้ว
First blood.
มันยิงแรงขนาด นั้นเลยเหรอฟ
You may have brawn,
ลาฟาว
but I have the brains.
ทำไมมันเล็งไม่โดนตัวผมอ่ะ แล้วทำไมมันเล็งไม่โดนตัวผมดูมันโดนได้ไง หรือว่ากระสุนดีด หรือกระสุนดีด ว่าช่วยด้วยเบอร์ 4ขโมยทอมสันผม นั่น ฟาลาฟาวที่มันยิงแรงแปลกๆ
Double kill.
ฟาลาฟาวอะไรยิงแรงมากเลย
Triple kill.
มีเบอร์ 4ที่2คิวนะ ดูการแต่งตัวเขาซะก่อน เติมไม่ใส่รองเท้าด้วย สุดยอด สู้ คอนโด
ไปตรงนั้น
ชุดแสงเหนือ นะครับ หลังปีใหม่ผม เพื่อนใช้สกาฉลามหรือสกาอะไร
skill cooldown อยู่
First blood.
ข้างบนเนาะ
ด้วย
อุ้ยอุ้ย เวอร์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 สวย
Double kill.
สว ย เรายังไม่ตาย
ขอบคุณนะ
เรายังไม่วันนี้เรายังไม่ไปหวันนะฮะ
ของอยู่นี่
ของหน่อย
เรายังไม่ตุยเย่ไปก่อน
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
เพื่อนยิง เพื่อนสอยล่วงไปก่อน สวัสดี
ขอบคุณนะ
สกอร์1-2ก็ตามทันนะแต่ถ้าเขาได้3นี่โอ้โห ความฝันอีกยาวไกล เราจะมาสอน
First
เอาไงดี กระโดดเปิดโคโน่เลยเนาะ สวย วัดเลยใครล้ม ใครตายก่อนอะวัดเลย รอดไหมน้อย
Double kill.
ไม่รอด นี่นะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือยัง แต่นี่ผมรู้ตั้งนานแล้วนะ เนี่ยทำซื้อเกาะ3มาแล้วก็ซื้ออันเนี้ยเราจะได้เกาะ4นะฮะ กล่องอัปเกรดเกาะเนี่ย ถ้าสมมติเราซื้อเกาะ3มา เราอยากได้เกาะ4แต่มันไม่มีอ่ะ มันได้600เลยนะเกาะ4อ่ะ600 บาทเลยนะ เราต้องอัพเกาะ3ก่อน ถ้าเกาะเราเป็นเกาะ3แล้วเนี่ย เรามีตังค์600เนี่ย เราซื้อได้เลยนะ อุ๊ย
First blood.
เกือบไปเกือบไป
พบศัตรูแล้ว
มาร์กอะไรเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
มาสิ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 
ช่วยด้วย
Double kill.
มาสิเรา มาสงสัยพี่โดคงไม่ถนัดยิงปืนนะเดี๋ยวพาพี่โดไปเตะบอลดีกว่านะทุกคนพี่โดเขาเตะบอลเก่งมากนะเก่งเก่งมากมากเลย มา พาพี่โดไปเตะบอลกัน นะฮะ เราจะพาโรนัลโดไปเตะบอลกันเลย <laughs> มีเพลงด้วยเหรอ เพลงอะไรเนี่ย พาโรนัลโดไปเตะบอลกัน คน ยิงได้แล้ว สู้ นี่สมมติว่ามีกองหลังมาสกัดนะฮะเพราะผมยิงไม่แม่นเลย อันนี้เตะจริงอันนี้เตะจริงอันนี้เตะจริง สู้ สับขาลอกสับขาลอก หลอกได้ก็วิ่งหลอกได้ก็วิ่ง ยกบอลสูงหลบ นะสอนยกบอลสูงหลบนะ ยกบอลสูงเข้าไปเลย สู้ สู้ อ่ะมาทุกคนมันก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ มาทุกคนสู้